อีก 19M ปะ ว้าว ปีศาจชัดๆ นี่ กลับมาอีกครั้งกับ Grow a Brainrot ครั้งที่แล้วเราเลี้ยงกันไปเยอะมาก แต่ครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม เพราะเราจะเลี้ยงตัวที่เก่งขึ้น ดีขึ้น แรงขึ้น มาดูกันสิว่าพี่ปางจะเลี้ยงอะไรบ้างวันนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วเข้าไปดูในเกมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii วู้ฮู้ และวันนี้นะคะ พี่ปางก็กลับมาใน Grow a Brainrot อีกแล้ว เขามีการอัปเดตเข้ามาเพิ่มนะทุกคนจากครั้งที่แล้วเราเลี้ยงไปทั้งหมด 7 ตัวใช่ไหมมีตัวพี่จดเอาไว้พี่จดไว้พี่อ่านก่อน มีตุงตุงแชมเปญซินี่ฟูริฟูล่าโบเนก้าบาราบู มีบาเลริน่าทาทาทาซาฮูแล้วก็บอมบินี่กูซินี่นะคะ ที่เราเลี้ยงกันไปทั้งหมด 7 ตัวคราวที่แล้วนะ วันนี้เราจะมาเลี้ยงตัวอื่นเพิ่มกันค่ะ พี่ปางก็มีการแบบว่าแอบไปเลี้ยงตัวแบบว่าในนี้มาเพื่อ up เงินเข้าไว้แล้วนะทุกคนนี่ เห็นว่าเงินของพี่ปางตอนนี้นะคะ จะอยู่ที่ 63 ล้านนะ เพราะว่าต้องเตรียมเอาไว้ up ให้น้องๆดูไงคะ มาดู index กันก่อนดีกว่า ใน index นะทุกคนเนี่ย ตัวใน common เราเลี้ยงหมดละเรียบร้อย เยี่ยม ส่วนในตัว uncommon เนี่ย มีตาทาทาซาฮูเนี่ยเราก็เลี้ยงแล้ว แล้วเราขาดเป็นตัวนี้ค่ะ ปรึ้นปรึ้นปาตาปิม เราจะหาปรึ้นปรึ้นปาตาปิมนะคะ วันนี้แล้วก็ฟูริฟูราเราเลี้ยงแล้ว บาลเลริน่าเราก็เลี้ยงแล้ว แต่น้องอูลังกูตินี่เนี่ยเรายังไม่ได้เลี้ยงเดี๋ยววันนี้จะเลี้ยงกันนะคะทุกคนแล้วก็คาปูชิโน่แอสซาซิโนเราก็ยังไม่ได้เลี้ยง มาวันนี้เราจะเก็บตัว rare ให้หมดเลยนะคะทุกคนเริ่มเลยวู้ ฮู้ อูรังอูตินี่ทาราเลโลทาราล่าแล้วก็พี่ปังได้รีลีลีลาลีล่ามาด้วยค่ะทุกคน อันนี้พี่ปังเอาไว้ปั๊มเงินนะทุกคนพี่ปังก็ได้มา2ตัวนะคะ ก็ ต้องปั๊มเงินค่ะไม่งั้นเราจะไม่มีเอาไว้ up ตัวอื่นเลยมาตอนนี้ machine ของพี่ปางเนี่ยก็เป็นเวลสูงสุดนะคะ น้องจะมีรูปร่างเป็นเหมือนกับตัวบอมบาดิโลคอคาดิโลเลย หรือจะเป็นบอมบาดินี่กูซินี่ก็ไม่แน่ใจทุกคนทุกคนคิดว่าเป็นเครื่องของอะไร คอมเมนต์บอกพี่ปางหน่อยนะคะ ปรึนปรึนปาตาปิมลิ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 ลาลิลาหุ้ย รอบแรกมาก็ได้เลย ว้าวแถมนะเราได้นี้ด้วยค่ะทุกคนเป็น baby ทาราเลโลทาราล่าแบบติดสถานะน้ำแข็งเดี๋ยวเราเอามาเลี้ยงกัน นี่วางลงไปก่อน2ตัวเลยนะทุกคนแบบนี้ ตัวแรกขอเป็นปรึ้นปาตาปิมก่อน พร้อมนะจ๊ะ1 2 3โตเลยว้าว ตอนนี้น้องปรึ้นปาตาปิมของเรานะคะ ก็โตเป็นวัยรุ่นแล้วค่ะทุกคนเฮ้ยไหนดูดิ เฮ้ยเท่อยู่นะเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็น teenage เหมือนแบบวัยรุ่นเมกาอ่ะไปกันต่อ เฮ้ย และนี่ก็เป็นร่างปรึนปาตาปิมธรรมดานะคะทุกคนติ๊กดูดีนะเนี่ยอันนี้ดูดีนะเนี่ย แต่เท้ายังไม่ค่อยใหญ่มากพี่ปังว่า ต่อ โอ้โห โอ้โห และนี่ก็คือร่าง monster ของปริมปึ้มปาตาปิมค่ะ ดูดิทุกคน ดูหัวดิโคตรร็อกอะ อีกสองหัวไม่ได้ล็อกเท่าหัวนี้ล็อกมากได้อยู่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  เอาละเด้อ และร่างสุดท้ายวู้นี่คือเดฟปตะปิมค่ะ ทุกคนชอบร่างไหนมากที่สุดคอมเมนต์บอกพี่ปางหน่อย เรามาเริ่มกันเลยค่ะ baby ทาราเลโลทาราล่า เกิดขึ้นมาอ๊บ อุ๊ย กลายเป็นทาราเลโลทาราล่าเลยทาราเลโลทาราล่าธรรมดาว่ะทุกคน ไม่ได้มีแตกต่างอะไรมาก ต่อ ปึ้ม <gasps> โอ้ ตัวนี้เป็นเหมือนแบบทาราเลโลทาราล่าหุ่นยนต์ค่ะทุกคนราคา408 บาทต่อวินาทีได้อยู่นะเท่อยู่ แต่มันก็ยังไม่สุดมันต้องอีกขั้นหนึ่ง เอ้ย ขั้นนี้เป็นขั้น monster ค่ะทุกคนเมื่อกี้เป็นหุ่นยนต์แล้วพอออกมาจากหุ่นยนต์ปุ๊บก็กลายเป็น monster แต่เป็น monster ที่มีสถานะน้ำแข็งด้วยโอ้โห โคตรสุดอะดิ ร่างสุดท้ายเป็นร่างกระดูก ฮะ ข้างในหน้าดีๆเอาดีๆนะ รู้สึกป้าว่าเป็นเหมือนปลาโลมามากกว่าหรือว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ปลาฉลามเป็นปลาโลมา ก็ไม่รู้ อะแต่ยังไม่สุดว่ะทุกคนพี่ว่าเงินมันยังได้ไม่เยอะเท่าไหร่ลองนี่มาดีกว่า baby คาปูชิโน่แอสซาซิโนมา ปึ้ง พอจาก baby แล้วกลายเป็น แอสซาซิโน จาก baby ปุ๊บกลายเป็นร่างผู้ใหญ่เลยเป็นร่างปกติเลยนะคะทุกคนมาร่างต่อไปปึ้งหู ร่าง muscle นี่เป็นร่างกล้ามนะทุกคนร่างกล้ามโอ้โคตรจะเท่เลยว่ะ ร่างนี้เท่มากเลยทุกคนดูดิ ขออนุญาตร่างต่อไปเลยนะ <gasps> แล้วต่อไปก็เป็นร่าง monster ค่ะอุ้ยพี่ชอบร่างนี้โอ้โหร่างนี้โคตรเท่ทุกคนดูดิ พี่ชอบร่างนี้ร่างนี้ดูแบบจินตนาการสร้างสรรค์สูงสุด
Okay.
ร่างสุดท้ายไหม และร่างสุดท้ายนะคะเป็นร่างตายค่ะร่างตายของคาปูชิโน่แอสซาซิโนนั่นเองเฮ้ยร่างตายโคตรจะเท่อะจะจึ้งมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ขอเป็น baby อูรังกุตีนี่น่าจะได้ตัว rare ๆอยู่ค่ะมาเลยตัวนี้เป็นตัว rare นะ up เลยบึ้มอุ้ยมาแล้วมาแล้วกลายเป็นธรรมดาร่างปกติพี่ขอดูร่างต่อไป ขอเท่ๆลูกขอเท่ๆ อุ้ยกลายเป็น mutation คือเป็นร่างแบบมี3หัวเว้ยหู ต่อ ร่างต่อไป <gasps> แล้วร่างนี้คือร่าง monster ค่ะน้องโดนแทงที่อกแล้วก็ถือหัวตัวเอง <laughs> ร่างนี้ค่อนข้างที่จะแบบ น่ากลัวนะทุกคน พี่ขอดูร่างสุดท้ายหน่อยแล้วกันนะ ฮึบปึ้ง ร่างตายก็เป็นเหมือนร่างแบบธรรมดาแต่เป็นกระดูกแล้วเป็นกระดูกน่ากลัวว่ะนี้น่ากลัวน่ากลัวหงึกด้วยหงึกด้วยหงึกด้วยมาดิ อ่ะ ทุกคนคิดว่าร่างไหน น่ากลัวที่สุดในสี่ร่างนี้ทุกคนคิดว่าตัวไหนน่ากลัวที่สุดหรือว่าเท่ที่สุดคอมเมนต์บอกให้ฟังหน่อยเราจะไปตัวต่อไปกันแล้วทุกคน อย่าลืมนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะ เราจะไปกันที่ตัว epic สำหรับตัว epic เดี๋ยวพี่ปามีตัวลีลาลีล่า1อันเท่านั้นนะทุกคนงั้นเราก็เปิดลีลาลีล่าก่อน ไป เปิดลูกเปิดลูก เป็นแบบลีลาลีล่าวัยรุ่นค่ะถามว่าเท่ไหมพี่ว่าก็ใช้ได้อยู่ ต่อ <gasps> และนี่ก็คือร่างของลิลาลิล่าธรรมดาค่ะทุกคนเฮ้ยค่อนข้างดีเลยนะค่อนข้างแบบราคาแพงแรงอยู่อะแล้วก็ดูเท่ดูใหญ่ดูแบบ cool พี่ต้องการดูร่างต่อไปของเขาค่ะ และร่างต่อไป และนี่ก็คือลีลาลีล่าร่าง monster และไปที่ร่างสุดท้าย บึ้ม โอ้ my god ช้างเหี่ยว นี่คือแบบยังคงเอกลักษณ์ของเขาไว้อยู่ก็คือเป็นช้างใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยเงินของเรามันก็ยังไม่เยอะมากถ้าเกิดว่าเราเก็บตัวคาคือค่าเนี่ยแล้วเราก็ up ไปอ่ะเขาใช้เงินทั้งหมด14ล้านใช่ไหมทุกคนมันค่อนข้างแรงอยู่นะเงินอ่ะ มันไม่มีอ่ะ <laughs> ถ้าเกิด up 1ครั้งอ่ะก็จะ up ได้ครั้งเดียวเราก็ไม่ได้ up อีกเลยฉะนั้นเดี๋ยวจะอดใจไปแป๊บหนึ่งนะคะเราขอหาตัวอื่นเพิ่มอีกหน่อย อ๋อใช่ตอนนี้เขามีระบบ rebirth เข้ามาด้วยทุกคนถ้าเกิดว่าเร็ว rebirth เนี่ยเราก็จะได้ money เพิ่มขึ้นไปอีกแล้วก็ล็อกเบดได้อีก5วิแล้วก็สามารถ max online time ได้อีก10นาทีนะคะซึ่งพี่ปาคิดว่าตอนเนี้ย ยังดีกว่า เฮ้ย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 เมื่อกี้มีดินสอปะ เราได้เป็นตัวดินสอมาค่ะทุกคนเลิศ ขอซื้อเลยนะจ๊ะตัวดินสอ แล้วก็ได้เป็นโบนิก้าอามาลาบูทองมาค่ะพี่ซื้อไว้ก่อน ไปกันต่อขออีก5ครั้ง เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก mythic โอ้โหไป common นะลูกยังไม่เอานะ เฮ้ยเฮ้ย shiny ฮะ พอเรา merge ได้3ตัวเราสามารถรวมปึ้งใครเป็น shiny ได้เลย โอ้ยโคตรจะเลิศว่ะ อ่ะไปกันต่อไปกันต่อ เอามาเอามาขอตัวดีๆ แล้วเราก็ได้มาอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นตัว Lord Hot p o s t o ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแรงเลยทุกคนเป็นตัวระดับ epic นะคะหุยนะถ้าพี่ อีก50 โรอ่ะ พี่จะได้เป็นตัวแบบ legendary ทุกคนขออนุญาตวางตัวดินสอลงตรงนี้โอ้โห up หนึ่งครั้งใช้เงินทั้งหมด 900,000 แกว่าเราจะมีตังค์ไหมเพราะตอนนี้เราเหลืออยู่แค่3 ล้านเราไม่มีตังค์ แต่ไม่เป็นไรเราทำได้เราจะรอเราจะค่อยๆ up ไปเรื่อยๆพี่จะรอมันค่ะ ขอวางลอสฮอสปอซิโตสลงไปด้วยนะคะทุกคนฮอสปอซิโตสมันสวยมากอะ มันจะดูดีมีสกุลตอนแรกอะลอสฮอสปอซิโตสกับลอสพาคาฮามัตมามัทัสเนี่ยมันยังไม่มาเว้ยทุกคนมันเพิ่งมาอัปเดตเมื่อตอนล่าสุดที่ผ่านมานี่เอง ถือว่าใช้ได้ ไปกันต่อ ฮะ
Oh my god.
พี่ปาเปิดได้ตัว legendary อีกแล้วและราคา30 ล้าน ฮะ baby มาดุงดุงดุน โอ้ยแกไม่มีเงินซื้อแต่พี่ซื้อ Robux ไงรออะไรอ่ะ อ๋อมัน149 Robux เลยนะเว้ย ซื้อไปก่อนซื้อไปก่อนซื้อไปก่อน ตอนนี้นะคะเราได้ baby มาดุงดุงดุนอยู่ในกำมือของเราแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่จะเอาไปเลี้ยง เฮ้ยมันเหลือที่ว่างอันหนึ่งพอดีเลย วางเลยนี่ เป็นแถบตัวแรของพี่ปาง สวยงามจริงๆพี่ปางรู้สึกว่าอะไรรู้ปะรู้สึกว่าที่มันน้อยไปเว้ยทุกคนดูดิที่มันน้อยน้อยมันไม่พอสำหรับการเลี้ยงดูของพี่ปางพี่ปางอยากให้มันขยายได้อีกแบบ 3-4 ชั้นน่ะโหมันก็คงจะดีน่าดูแกดูดิเห็นปะ มันค่อนข้างที่จะอัพเงินยากอยู่นะคะตอนนี้เพิ่งได้4 ล้านกว่าอัพอะไรไม่ได้เลยทุกคน อาจจะอัพตัวนี้ได้ก็ได้อะ ลองดู มา เริ่ม เฮ้ย วู้ และนี่ก็คือสุดยอดกลายเป็นปากกาธรรมดาหนึ่งแท่งเดียวนะ อุลังกุตีนี่ของพี่ปางกลายเป็นติดสถานะสายรุ้งค่ะทุกคน Oh my god มันมีสายรุ้งโผล่ขึ้นตรงนั้นแล้วอุลังอุตีนี่ของพี่ปางก็ติดสถานะสายรุ้งพี่ขอตัวอื่นด้วยได้ไหมพี่อยากให้ตัวอื่นไปติดสถานะสายรุ้งด้วยเพราะว่าตอนนี้มีสถานะสายรุ้งคูณ2ขึ้นมานะคะทุกคน ไอ้ไม่ได้อย่างนี้สิลู และตอนนี้นะคะพักรามามามัด ก็ได้ติดสถานะสายรุ้งเพิ่มเข้ามาอีกค่ะ Oh my god Oh my god สวยมาก ไปลูกป๋า ปึ้ง เฮ้ยกลายเป็นคนแก่ กลายเป็นปากกาแก่ และอีกร่างหนึ่ง ตึ้ง กลายเป็นร่างตาย เฮ้ย แต่ตายยังไม่ได้ที่ไม่ใช่ที่สิ้นสุดเหรอ ปกติคือร่างตายต้องกลายเป็นร่างสิ้นสุดนะทุกคน แต่นี่ไม่ใช่ร่างสิ้นสุด ร่างสิ้นสุดคือร่างอะไร และร่างสิ้นสุดของเขาคือ เป็นร่าง monster ค่ะทุกคนโอ้โห โคตรตรึง และเป็นร่างสายรุ้งด้วย นี่ ร่างสายรุ้งปุ๊บคือทุกอย่างแบบราคามัน โอ้ ราคามันขึ้นแบบ ขึ้นมากเลยทุกคน ทุกคนดูนะ เปรียบเทียบกันระหว่างอันนี้ กับอันนี้2อัน คือพอไม่เป็นสายรุ้งอ่ะมันอยู่ที่ 1,250 ต่อวินาที แต่พอมาเป็นสายรุ้งมันอยู่ที่ 2,500 ต่อวินาที โอ้แล้วมันจะไม่รวยได้ยังไงวะ สุ่มต่อสุ่มต่อสุ่มต่อรีบซื้อมารีบซื้อมารีบซื้อมาเร็วเร็วเร็ว ขอตัวแบบ mythic ได้ปะ rare ไม่เอาแล้ว rare ไม่เอาแล้ว mythic มา คือพี่ต้องการแบบ <gasps> อันนี้เอาอูดินเนี่ยเพราะว่าน้องๆยังไม่เห็นร่างของอูดินกันเลยค่ะ พี่ก็เลยขออนุญาตซื้อเอาไว้ก่อนนะ ราคาเนี่ยจะแพงกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะทุกคน ตึ๊บ ขออนุญาตวางอูดินไว้ตรงนี้นะคะเอาไว้รอก่อนนะ ไปกันต่อลูก หุ้ยมา shining อ่ะซื้อไว้ก็ได้ซื้อไว้ก็ได้ถ้าจะ shining ใส่กันขนาดนี้นะ ไปกันต่อลูก ยังไม่ได้เลย ต่อไปจะเป็นตัว epic แล้วก็ legendary มาพร้อมกัน ขอดูถ้าตัวที่ยังไม่มีจะซื้อ <gasps> ตัวนี้ยังไม่มีค่ะทุกคน Baby การาม่า โอ้ย20 ล้านอยากได้อ่ะ ผลิตเงินให้แม่เร็วกว่านี้ไม่ได้หรอลูก ขอเร็วกว่านี้เด็กๆ ขอเร็วกว่านี้ค่ะ ซึ่งตัวการาม่าเนี่ยทุกคน ถ้าเราซื้อเป็น Robux เขาจะขายอยู่ที่ตัวละ 799 Robux เลยนะ เราไม่ต้องซื้อเพราะมันมาอยู่ข้างหน้าเราแล้ว แล้วตัว lucky block อะทุกคน โอ้โห พี่อยากได้มากเลยอะมันจะ limited ด้วยอะ6 7อะ6 7เนี่ยมันอยู่ที่ 7% เท่านั้นเองอะทุกคน ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่บ้างแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการ up ตัวนะ up ตัว Lost Hospital นี่ค่ะ มันจะได้รู้ว่ามันเลิศแค่ไหน เริ่ม 6 ล้าน เบเบ้ วุบ ปึ้งอุ้ยเป็นตัวธรรมดานะคะทุกคนเป็นพอตฮอต พอตฮอตสปอต ไปกันต่อ เฮ้ยอันนี้ดี อันนี้เป็นมิว ตัวนี้ก็จะเป็น mutant นะคะทุกคน ก็เป็น3หัว เป็นร่าง3หัวของเขา มาไปกันต่อไปกันต่อทุกคนไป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  อู้ เยอะมานานเราก็เริ่มแก่ ตอนนี้ก็แก่แล้วนะจ๊ะทุกคน โอเคค่ะพอ ลุงเริ่มแก่ปุ๊บ ดูซิว่าร่างสุดท้ายของเขาจะเป็นอะไร <gasps> เขาเปลี่ยนจากคนแก่กลายเป็นสุดยอด hotspot สายลับ เป็นปีศาจ hotspot ค่ะทุกคน ราคาก็อยู่ที่ 2,200 ต่อวินาที อันนี้คือเลิศ สำหรับตัวมาดูนดุนดุนเนี่ยทุกคนเขาใช้ถึง 40M นะคะ เรายังไม่ค่อยมีเรามีแค่ 80 กว่า ฉะนั้นเราจะไปที่ คาเคอค่าคาเคอค่ะ up สักหนึ่งตัวค่ะทุกคนคาเคอค่ะ 14 ล้านครึ่งไป อุ้ยกลายเป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้งานวัด ไปกันต่อลูก 16M ครับปึ้งหูกลายเป็นลุงแก่ๆแล้ว ตอนนี้น้องจะกลายเป็นลุงแก่ๆแล้วนะคะทุกคน โอเค เท่อยู่ อีก 19M ป่ะ ว้าว ปีศาจชัดๆ นี่ก็คือร่างปีศาจของเขานะคะทุกคนแล้วมันปีศาจส่องแสงมากเพราะมันเป็นติดสถานะสายลุงด้วยไง ร่างสุดท้ายของเขา 25 ล้าน เรามาดูว่าเราจะสามารถไหม 1 2 ปึ้ง <gasps> แล้วสุดท้ายน้องก็กลายเป็นเก้าอี้ที่พังค่ะทุกคน แต่ราคาต่างกันลิบลับเลยนะ ถ้าเป็น baby เนี่ยจะอยู่ที่ 2,500 แต่ถ้าไม่ใช่ baby อยู่ที่ 10,000 ต่อวินาที โคตรแรง เอาล่ะค่ะทุกคนวันนี้ก็จะประมาณนี้นะ เราอัปเดตไปกี่ตัวช่วยพี่ปางนับหน่อยนะคะ ว่าพี่ปางเลี้ยงไปทั้งหมดกี่ตัว ฝากคอมเมนต์บอกพี่ปางหน่อยนะคราวหน้าเราก็จะเปิดกันเยอะขึ้นนะคะ น่าจะไปทางแถบลายของ mythic ได้แล้วทุกคนนี่อาจจะเป็น legend แล้วก็ mythic อะไรแบบนี้นะทุกคนนะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii นะคะ และที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่ปังและ Grow a Brainrot คงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชอบตัวไหนที่สุดเม้นบอกพี่ปังหน่อยนะ